สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction ครับผมวันนี้พี่แฮมมาจะมา reaction นะครับผมกับรายการกินกันกับเตนิวนะครับผมกินกันกับเตนิว EP นี้เนี่ยจำได้เลยเขาไปถ่ายกันนะครับวันนั้นเป็นงาน Qs ของน้องเตตะวันเนาะแล้วก็มีนิวที่ภูมิเป็น guest ด้วยนะครับเป็นงานเตนิวนั่นแหละของงาน Qs หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ move ตัวจาก Central World นะครับผมไป Central ชิดลมเพื่อจะไปถ่ายรายการกันนะครับผมก็ถ่ายรายการนี่แหละคือกินกันกับเตนิวนะฮะก็เป็นวันที่เหนื่อยมากๆรู้สึกว่าน้องๆต้องเหนื่อยแน่เลยกับ EP นี้เพราะว่าน้องๆก็ทำงานทั้งวันเลยนะฮะช่วงบ่ายมางาน Qs ตกดึกก็ไปทำรายการนี้ต่อนะครับแต่ว่ารายการที่มีพี่กอจิคือพี่กอจิก็เป็นพิธีกรในงาน Qs ด้วยนะฮะแล้วก็รายการนี้ก็คือเป็นพี่กอจิไปแขกรับเชิญกับแม่ชีนะครับผมในธีมที่ว่าทำยำสี่ไข่ให้กับแม่ชีและพี่กอจิทานนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันว่า Special EP นี้เนี่ยจะเป็นสปอนเซอร์คือใครแต่น่าจะรู้อยู่แล้วแหละช่วงนี้เป็นอายุมาโตะนะครับผมเหมา GMMTV นะครับผมน่าจะออกทุกรายการเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันกับ กินกันกับเตนิว Special ครับผมคิดว่าน้องต้องเหนื่อยแน่เลยอ่ะไปดูกันพร้อมๆกันครับไป
กินกันกับเตนิว Special EP
อากิโนมาโตะ ช่วงนี้เขาพยายามจะโปรโมทเนาะว่าผงชูรสเนี่ย
ขอขอบคุณอายิโนโมโตะ ผงชูรสแท้ตราถ้วยแดง
จริงๆน่ากลัวน้อยกว่าน้ำตาลอีก น้ำตาลเป็นสิ่งน่ากลัวกว่าผงชูรสจ้ะ
ท่านแดง
สวัสดีครับ
ยุคไหนเนี่ย สวัสดี
และ
น่าเลอ
ครับผม
นี่คือรายการกินกันกับเตนิ
มาก เตต้องใส่แว่นกันแดดเพราะว่ากันแสงเพราะว่าเขาเพิ่งไปทำเลสิกมา
ว ไปเพิ่มเสียงเพราะคนมันแวดล้อมเยอะมากเราก็จะมีความอายๆนิดๆก็ได้พบกัน
คนมันเยอะ
เพิ่งไปผ่าเลสิกมาทำสายตาให้หายสั้น
ในรอบเป็นปีเหมือนกันนะกว่าจะได้มาเจอกันนะซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่ที่ถิ่นคุณนิวทิติภูมิเขานะก็คือ
เดี๋ยวพี่พาไปเองตรงนี้เนี่ยผมเห็นตั้งแต่มันยังเพิ่งเกิดเลยบอกเลยว่า
มันเกิดมานานหายละ
lobster เนี่ยเกิดมาประมาณเกือบปีกว่าไม่รู้เลย
ไม่แต่ lobster ฉันแพ้มันเป็นกุ้ง
มันไม่ lobster
อ๋อคนละ
นี่คือ lobster
พูดกันมาตั้งนานนมกาเลเราก็สรุปว่าที่เนี่ยมันคืออะไร
นานมกาเลด้วยว่ะ
lobster ชั้น 7 Central ชิดลมนั่นเองอยู่ซึ่งวันนี้เนี่ยที่เราได้กลับมายืนตรงนี้กันอีกครั้งก็เป็นเพราะบุญคุณอันใหญ่หลวงของลูกค้าที่น่ารักอย่างอายิโนโมโตะผลิตจากวัตถุดิบ
เพิ่งซ่อมปรับปรุงไป
ดิบหลัก
ธรรมชาติ
วัตถุดิบหลักจากธรรมชาติไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เพิ่มพยางค์ให้เขา
อายิโนโมโตะผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ
โอเคกูตกมันเพี้ยนเอง
ได้ปะ
โอเคถูกต้อง
วัตถุดิบหลักจากธรรมชาติถูกแล้ว
วันนี้เนี่ยอายิโนโมโตะนะครับเขามี Cooking Challenge ครับให้เรามาสร้างสรรค์เมนูยำคนละยำคนละยำสองยำซึ่งรายการเราเนี่ยมาเป็นรายการปิดท้ายความแซ่บก่อนหน้านี้เนี่ยรายการแรกก็คือรายการ EMS Earth Mix Space แล้วก็มาต่อที่รายการ
คนละยำ เป็นปิดท้าย ตัวนี้พอดี
Armchair ซึ่งเอาจริง EMS นี่เขาก็เป็นสายแบบแซ่บกลางๆนะใช่ไหมเอิร์ธมีเขาเป็นสายแบบผู้ดีผู้ดีนิดนึง
ส่งเย็นก็ถึงเช้าอ่ะ
Armchair ค่อนข้างแซ่บนะใช่ว่า Armchair ดูเป็นคนค่อนข้างแซ่บแล้วก็มาต่อที่เสน่ห์ห้องเครื่องก็ฉันเพิ่งไปทำกับพี่ก๊อฟมาเป็นสายยำผู้ดีผู้ดีหน่อยวันนี้ฉันขอยำให้มันจัดจ้านไปเลย
วันนี้เรามีแขกรับเชิญที่จัดจ้านมากที่จะมากับเราวันนี้อยากรู้ไหมใคร
เขาลืมรายการรสมือแม่ไปอ่ะ
ไม่รู้เลย
นั่นเดี๋ยวเดินหาเดี๋ยวก็เจอ
รายการของเผิงโยเลิฟของเธออ่ะ
อุ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วนะเจอแดงโอ้มันไม่เห็นแล้ว
อุ้ยเจอแล้วครับ
และแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับก็คือ
เอาอันนี้ดีกว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำดีกว่า
โอ้ยสวัสดีค่
ถามคำเดียวครับ ก่อนที่หนูจะเข้าเป็นคิวมาทำเป็นเลือกกันนานไหม
แล้วตกลงได้สั่งไหม
สั่งแล้ว
สั่งอะไรไปครับ
สั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำเส้นเล็กต้มยำไม่ใส่ถั่ว
หนูสั่งไปแล้วเป็นตัวอย่าง
ก็หนูสั่งไม่น่ากินแม่ก็เลยกินตามมึงดูคิดว่าอีนิวกับแม่กูอยู่ประเทศเดียวกันปะ
ไม่
อ๋อเหรอ
ได้
ได้
โอ้ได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 ้
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเธอเหมือนแม่มันมากกว่าแม่ฉันอีก
ก็วันนี้เราจะพาแม่ก๊อตจิและแม่ชิเนี่ยมากินอาหารกัน
แม่มันมากกว่าแม่ฉัน
แม่ชีกับแม่ก๊อตเนี่ยสั่งตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเดิน survey กันหา แล้วก็เดี๋ยวไปจุดนัดพบกันที่โต๊ะนู้นนะ
ได้
Lobster
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ข้าวขาหมูตอกซุงบางรักนั่นเองข้าวหมูบางรักเนี่ยเป็นข้าวขาหมูที่ชื่อดังมากๆหมูทอดครับแม่
สั่งอะไร
อ๋อสั่งหมูทอด
แต่นิวขอชิมก่อนซื้อ
ก็สั่งเหมือนกันอยู่ดีอะทำไงดีอะมันใจตรงกันไงอุ้ยแต่ว่านี่น่ากินนะ กระดูกหมูซี่โครงหมูใช่ไหมคะ
ซี่โครงหมูอบ
ซี่โครงหมูอบซีอิ๊วรับหนึ่งค่ะ นี่
ดูวุ่นวายมากในการหาของกินแต่ละคนที่ชอบกินมาก
แอบไปมีความสัมพันธ์กันลับๆร้านเนี่ย
เพราะว่า
จิวชื่อร้านใช่ไหม
ร้านแอบแซ่บ
ๆแอบแซ่บ
มาได้เด้อมีหน้าเหรอพนักงานอะยืนเงียบๆกันหมดเลย
ส่งประภา
เพราะเขาแอบมีอะไรความสัมพันธ์กันลับๆ
แอบ
แอบแซ่บตามข้าวโพดไข่เค็มครับ
ทานเผ็ดไหมคะ
ไม่เผ็ด
มากครับไม่เผ็ดครับไม่เผ็ดครับคุณพี่ครับเอายำวุ้นเส้นโบราณที่หนึ่ง
ทานเผ็ดแต่พอบอกน้องบอกว่าเผ็ดก็คือบอกไม่เผ็ดตามน้องก็ได้
เส้นก๊อฟ
ให้น้องกินได้
สั่งสุกี้หน่อยไหมแม่เพราะเราจะได้กินผักบ้างเนาะ
เอาเลย
โอเค
เอาเลยได้เลย
แม่กินตัวอะไรมากหมูหรือเนื้อหรือไก่
เอาหมู
เอาหมูแม่แต่ทางรายการเขาสั่งเนื้อไปแล้วเอาตัวอะไรดีแม่
ต้องถามว่าให้แม่ถามมึงแล้วเพราะแม่เขาไปกินเนื้อ
แม่กินตัวอะไรได้บ้าง
เอากินหมูกับกุ้ง
แม่กินหมูกุ้งงั้นสั่งเนื้อมา
แม่ดื้อปะ
แม่กินหมูกับกุ้งงั้นสั่งเนื้อ
เขาสั่งไปแล้วเขาบอกว่าเออเนี่ยเมื่อกี้สั่งไปในรายการอ่ะสั่งเนื้อแม่สั่งเนื้อไปสั่งเนื้อไปแม่เอาเนื้ออะไรดีแม่พูดว่าเอาหมูกับ
อ๋อให้แม่พูดสั่งเนื้อ
เพราะว่าเขาทำเนื้อไปแล้ว เอาใหม่แม่เอาใหม่นะแม่อยากกินอะไรดีมีสุกี้หมูเนื้อกุ้ง
สุกี้เนื้อจ้ะ
เนื้อ สุกี้เนื้อที่หนึ่งครับ
ไม่ใช่อาหารหวาน
ฉันอยากกินแมงกะพรุนน้ำมันงา
เออเอาสิ
เอาสิ
มันเป็นยังไงเออไม่เคยกินเลยกรุบๆเลยแม่
อร่อยอร่อย
เอาลองดูก็ได้เอาแมงกะพรุนน้ำมันงาหนึ่งครับผม
แมงกะพรุนน้ำมันงู
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่ของมึง
น้ำมันงู
โรตีทิชชู่
ตีหัวเลยอะ
โรตีมีแล้วหนูทิชชู่ไปเลย
ช่วงนี้เขารักกันไม่เป็นไรหรอกเขาไม่ทะเลาะกันหรอก
ส
มัยก่อนถ้าตีหัวต้องตีกันแล้วเนี่ยก่อนแล้วเนี่ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วยรองเท้าไม่ได้ใส่
เอา
นาน
มีปลาหมึก
แมงกะพรุนไปหน่อยแมงกะพรุนไปหน่อยเดี๋ยวเราทนนิดนึงนะลูกเดี๋ยวถึงโต๊ะแล้วทนนิดนึง
มีกาวแม่ที่
เออทนนิดนึง
นะ
มึงไปเอาข้าวเอาข้าวเอาข้าวสวยมาบี้เอาข้าวสวยมาบี้
เดี๋ยวเขาถ่ายทิ้งตัวเอา
ไม่ได้ใส่นาน
ซื้อมาเก็บไว้
แม่เอานี่ไหมมันมีร้านแม่ร้านเมื่อกี้นะโฟมีห่วงปลาหมึกเอามารัดไหมเป็นปลาหมึกวงอะเอาไหม
เอาอย่าเล่นอย่าเล่นนะมันเอาไปติดกาวได้
แม่ใส่กระเป๋าไว้กันแม่ใส่กระเป๋าไว้กัน เอากระเป๋าก็ไม่มี
อย่าหยิบขึ้นมา
อุ้ยอยากกินปลาท่องโกะทอด ปลาท่องโกะปิ้ง
อุ้ยเยอะนี่ของฉันค่ะฉันกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
พรุ่งนี้ไปดีกว่า
ต้มยำร้านเปลวนครปฐมอร่อยมาก
ใช่ผมไปสั่งกินแล้วแม่เลียนแบบร้านเนี้ย หนูสั่ง
ให้มันเป็นเครดิตของแม่บ้างไม่ได้เหรอ
โอเคครับ
ผมข้าวซอยเนื้อ
นี่อะไรเนี่ยตำสามเหม็น
ตั้งสามเหม็นหนูก็เป็นคนสั่งมาเอาคนมีความชอบอยู่แล้วก๋วยเตี๋ยวต้มยำหนูว่ารสจัดดีนะจัดปะ
อร่อย ได้เลยอ่ะคนชอบรสจัดไม่ต้องปรุงเลยทำได้
แม่ชีอร่อยไหมครับ เหม็นปะไม่เหม็นใช่ปะ
อุ้ยก๋วยเตี๋ยวดีเวอร์
หนูเป็นคนค้นพบ
สั่งมาทำไมเนี่ย
อันไหน
สั่งมาทำไมเนี่ย
แม่ชีจะกิน
ลองสุกี้เนื้อดีกว่า
กินกันกับใคร
1 2 3เนื้อนุ่มเลย
ลองชิมนี่เป็นสุกี้ร้านอะไรนะเอลวิส
ใช่ไหม
มาเวริก
มาเวริก
ใช่ไหม
อุ้ย
แต่ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
รสชาติกลมดีนะเป็นยำกลมๆนะ
ไม่โดดไม่แบบไม่เผ็ดมากไม่อะไรมาก
หนูสั่งมา
กลมแล้วแบบหลับเลยไหมกลมแล้วหลับเลยไหม
งั้นกล่อม
กลมกล่อม
ไม่แต่ยำเขาอร่อยจริงแต่หนูก็คือทำยำอร่อยเหมือนกัน
ทันกันด้วยนะ
ทำยำในเสน่ห์ห้องเครื่องกับพี่กอฟเนี่ย
ยำไก่ยำเต่า
อ๋อยำไก่ยำเต่า
มันเป็นยังไงพ่อเตมันเป็นยังไงพ่อเต
พ่อเต แม่ดูด้วย
ยำไก่ยำเต่าก็เป็น feel แบบเหมือนคนทำช้ามากแล้วคนเข้าใจร้อนไงยำไก่ยำเต่าเลย
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่
ยำไก่ยำเต่า
ยำไก่ยำเต่าเนี่ยคือเหมือนแต่ก่อนอ่ะเขานิยมกินเนื้อเต่าก็แล้วมายำแล้วเขาก็จะมีการใส่เครื่องนุ่งเครื่องนี้ดับคาวแต่พอหลังๆเนี่ยเขารู้สึกว่ามันเป็นสัตว์ที่แบบไม่ควรทานเขาก็เลยพระวิมาดาเธอก็เลยบอกเอาไก่มาใส่แทน
เลยเรียกว่ายำไก่ยำเต่าก็คือยำไก่ให้มันเหมือนยำเต่า
ใช่
แล้วรสชาติเป็นยังไงวันนั้น
ยำไก่ยำเต่ามันจะ feel ยำแอบผู้ดีผู้ดีหน่อยเป็นยำ feel แบบเหมือนยำถั่วพูอย่างเงี้ยเหมือนยำแบบที่เป็นยำใส่พริกเผาอะไรเงี้ย feel นะรสชาติเหมือนต้มข่าไก่ที่แห้งๆขลุกขลิก
ได้ใส่อันนี้ยิโนโมโตะเข้าไปไหม
ใส่มันถึงกลมไง
อ๋ออร่อยเลย
เครื่องที่ทำให้อร่อย
ใช่
อายิโนโมโตะ
ผลิตจากวัตถุดิบ
ธรรมชาติ
และนี่คือยำ
ไม่หลักธรรมชาติเลยพี่นะธรรมชาติเฉย
ๆแอบมีอะไร
แอบ
แอบมาจากไหนกันซึ่งอันนี้ก็เป็นเมนูยำ
แมงกะพรุนน้ำมันงา
อันนี้เป็นยำวุ้นเส้นโบราณอ่ะมาลองชิมกันดีกว่า มันเป็น feel ไหนแม่อธิบายหนูไม่เคยกินแมงกะพรุนเลยกรึบๆหนึบๆไม่เหม็นคาวใช่ปะ
ไม่จะเรียกว่ายำนะแต่เขาไม่ได้รสจัดเหมือนยำ
ใช่
เป็น feel ยำจีนๆเหรอแม่ลองชิมนะแม่
คือตัวเนื้อเขาว่าอันเนี้ยเขาจะผสมน้ำมันงามาแล้วก็คืออีน้ำจิ้มอันเนี้ยซอสอันเนี้ยใส่เข้าไปอ่ะมันคือแบบว่า
นี่คือกินอย่างนี้เลยเหรอนี่คือกินแล้วเหรอ
ใช่อันนี้สุกแล้ว
มันดูดึงๆอ่ะ
อ๋อนี่ใส่ในเย็นตาโฟ
มีบางเจ้าใส่เย็นตาโฟ
ไม่มีใครเขาใส่ ทั่วไปเพราะว่ามันแพง
อ๋อแม่มีโฮชินี่มันก็แมงกะลุนพุน
มันกันเลยนะ
ลุนพุน
แมงกะลุน
ให้นิวลองชิมนี่ลองชิมดู
ลองชิมสุกี้เนื้อสิ
เห็นเขาคุยกันดีนะสองคนนะ นิวลองชิมนี่ลองชิม
สุกี้จะนุ่มใช่นะของคุณนิวกินเนี่ย
หนูตำข้าวโพดมาแล้วจ้า
ใครสั่งอันเนี้ย
ฉันสั่งเองชอบกินข้าวโพด
รู้จักอันนี้ไหมรู้จักคำว่าภาษีปากเรือไหมภาษีปากเรือ
ที่ต้องผ่าน
ก่อนต้องผ่านอย่างนี้เหรอ
ใช่เป็นเรือเวลาเรือเขาผ่านเข้ามาปุ๊บอย่างเงี้ย
ต้องเก็บภาษีก่อน
ถูกก่อนเข้าปากอ่าวเขาจะมีการเก็บภาษีก่อนอย่างเงี้ยปึ๊ มาเก็บภาษี
แล้วตรงนี้มันเป็นแบบเกาะไงเขาจะต้องอ้อมเกาะเข้ามาตรงนี้
ใช่อ้อมไปหน่อยนะ
อ้อมไปหน่อยอ้อมไปหน่อย
โอเคได้อันนี้พอเข้าจากภูเก็ตใช่ปะแล้วก็อ้อมขึ้นไปทางจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ภูเก็ตแม่ฮ่องสอนเลยเหรอ
ไกลไปไกลไป
โอเคไปแม่ฮ่องสอนปึ๊บโอเคมึงไม่ถือเลยเหรอมึงคิดว่าเรือมันแล่นได้เองเรือมันแล่นได้เอง สักภาษีเสร็จละ
เสร็จละ
จะเข้าตัวเมืองได้ยัง
เข้าละ
โอเคไปหาดใหญ่
เข้ามาหาดใหญ่
หาดใหญ่อ่ะจอดที่หาดใหญ่
แซ่บ
ใช่ไหมแม่
รสจัดเลย
รสจัดเลยครับ นี่ขนาดบอกเขาว่าไม่เผ็ดนะ
รสจัดไม่ได้แปลว่าเผ็ดรสจัดไม่ได้แปลว่ามันแบบ ยำดีอ่ะแบบแรงทุกรสอย่างเงี้ย
แต่ว่าวันนี้เนี่ยยังไม่มีใครเลยใช่ไหมที่ได้ลองชิมฝีมือยำของเต
ยังไม่เคย แล้วก็ไม่อยากด้วย
โอเคงั้นเดี๋ยวทำให้ก็ได้
โอ้ยชิมหน่อยชิมหน่อยลองทำหน่อยเขาไปทำกับพี่ก๊อฟมาเขาไปฝึกกับพี่ก๊อฟ
ชิมของเขาดูหน่อย
ไม่หั่นอย่างเดียวพี่ก๊อฟเป็นคนปรุง เป็นคนหั่นตะไคร้อะไรพวกนี้
ชัดเจนมากมึงชัดเจนมากเดี๋ยวลองไปดูกันว่าจะอร่อยไหม
ใช่ซึ่ง
ทำเป็นไหมตกลง
ทำพอได้เดี๋ยวเราจะลองดูแล้วกันวันนี้เนี่ยจะทำเมนูยำที่มีชื่อว่ายำสี่ไข่ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chef's Table เตนิวนะครับวันนี้
Chef's Table เตนิว
นี่ไง
คุยกับใคร
นี่ไงครับก็วันนี้เรามีแขกมาสองท่านทั้งวัน
ไม่ร้องลูก ไม่เอา
โทษทีค่ะพอดีลูกยังไม่ได้ทาน ไม่ได้ทานนม
โอเคครับเราก็จะมาเริ่มทำยำสี่ไข่กันนะครับ
แนะนำส่วนผสมก่อนมีอะไรบ้าง
เอาเครื่องปรุงก่อนนะครับเครื่องปรุงเราจะมีทั้งหมด5ตัวนะครับตัวแรกคือมะนาวให้รสเปรี้ยวน้ำตาลให้รสหวานน้ำปลาให้รสเค็มนะครับพริกไม่ใช่รสชาติแต่เป็นความรู้สึกเผ็ดร้อนและสุดท้ายไอโนโมโตะให้รสที่กลมกล่อมครับ หัวใจหลักของยำสี่ไข่ก็คือมีสี่ไข่ครับไข่ปลาหมึกไข่ปลาเรียวเซียวไข่แดงแล้วก็ไข่ปูโอเคส่วนพวกผักสมุนไพรเครื่องต่างๆเนี่ยคุณลูกค้าทานได้หมดนะครับ
ค่ะ
ได้ค่ะ
โอเคครับแต่ผมไม่ชอบอันนี้เดี๋ยวผมจะไม่ใส่
แต่บางอย่างนี่ว่าใส่แล้วมันอาจจะไม่เข้ากัน
ลองดูครับคุณลูกค้า
เช่น
เดี๋
ยวทั้งหมดจะถูกยึดเหนี่ยวกลมเกลียวเป็นพวกเราเหล่ามาชุมนุมด้วยอายิโนโมโตะ
โอเค
มันทำให้ทุกอย่างกลมขึ้น
โอ้ยเธอแปลงศัพท์เขาหมดอ่ะเป็นคนคิดคำศัพท์ใหม่
กี่ช้อนกี่ช้อน
อันนี้จะใส่
มะนาวน้ำเยอะมาก
ใช่
ใส่เยอะเปรี้ยวนะ
น้ำตาล
ไม่หวานไม่หวาน
หวานไป
นี่เดี๋ยวแม่งั้นต้องกลมกล่อม
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะเชฟ
คุณแม่ทานเผ็ดไหมครับ
ไม่เผ็ดมากไม่เผ็ดมากโอ๊ย
มึงกินคนเดียวนะอย่างเงี้ย
ฟังก่อนแคปไซซินเนี่ยมันช่วยเผาผลาญ
เผาผลาญจะเผาแม่เผาผลาญจะเผาแม่
แม่เดี๋ยวมันจะเผ็ดน้อยเองแหละ
อ้าวมะนาวเติมอีก
ก็แม่บอกว่าชอบเปรี้ยว
อย่าพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วอินเต
โอ้ใส่พริกเยอะมากอะเต้
เดี๋ยวจะได้ช่วยทำ
ชิมลองรสชาติยำหน่อยนะ
ทำไมหน้าเครียดหมดเลยอ่ะ
แล้วทำไมนานจังอะ
ก็โอเคนะ ลองชิมหน่อยว่าขาดเลย
มันแบบ
เผ็ดไหมไม่เผ็ดนะบอกคุณผู้หญิงไปว่า
มันไม่เผ็ดมากแต่มันมีความขมพริกนิดนึงอ่ะ
แสดงว่าตอนนี้รสชาติมันยังไม่สามัคคีกันเพราะฉะ
เหมือนมึงสองคนเลยอ่ะรสชาติจริงเหมือนเลย เอาอายิโนโมโตะใส่มึงสองคนไปเลย
กู กำลังจะยื่นมือ
เอออ่ะยืนเฉยๆนะเดี๋ยวกูเอาอายิโนโมโตะโรยนะโอเคกลมกล่อมเลยสองคนอ่ะไม่ตีกันอย่างเงี้ยได้เลย
จะได้กลมกล่อม
ตอนนี้ไม่รู้จะหันไปพึ่งใครแล้วลูกค้าก็หิวท้องร้องจะแย่แล้ว รสชาติก็ยังไม่สามัคคีต้องพึ่งนี่เลยและนี่คือตัวช่วยที่สำคัญของเราอายิโนโมโตะที่ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ
นิวดูเหนื่อยๆจริงๆถ่ายละครทุกวันงานเยอะแล้วแบบ
ผลิตจากแป้งมันสำปะหลังแล้วก็กากน้ำตาลจากอ้อย
ตอนบ่ายก็มีงาน
ใช่ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นผลผลิตจากประเทศไทยเรานี่เอง
อืม
ซึ่งเราจะมีปริมาณที่เขา recommend อยู่เขาบอกว่าใส่ปริมาณเท่านี้พอเหมาะพอสมแล้วนั่นก็คือทำยำน้ำจิ้ม 1-1.5 ช้อนชา
แต่อย่างหน้าตาน่ารักเหมือนเดิม
นี่
นี่
ปริมาณที่เหมาะสมกับยำ1ถ้วยนะครับ อันไหนดูซิมันจะกลมกล่อมหรือยัง กลมกลมเลย
กลมกล่อมใช่ไหมคะ
กลมกล่อมเลยครับแม่ เห็นว่ามีความนัว เฮ้ย
อร่อยกลมกล่อมขึ้นมาเลยอ่ะเพราะอายิโนโมโตะแน่เลยที่เป็นตัวช่วยที่ทำให้แบบรสชาติมันผสานกันได้อย่างกลมกล่อมนะรวมถึงช่วยลดการใช้เครื่องปรุงที่มีโซเดียมสูงอีกด้วย
ใช่เพราะถ้าไม่มีอายิโนโมโตะเนี่ยก็จะโอ๊ยใส่อะไรเพิ่มเพิ่ม
แต่ว่ามันอันนี้จริงๆอ่ะ
ไปเยอะๆแล้วก็โซเดียมจะสูง
มันแต่ว่ามันอยู่ๆมันก็แบบ
มันกลมกล่อมกันขึ้นมาเลย
อยู่ๆมันก็แบบพันธะเดี่ยวพันธะคู่เลยมันเกาะกันหมดเลย
โดยไม่รู้สาเหตุเลย
ใช่ เรียกได้ว่าทุกบ้านต้องมีอายิโนโมโตะแน่นอนนะครับเพราะว่าอร่อยตั้งแต่แรกที่ทำเลยแค่มีติดไว้ในครัวก็อร่อยกลมกล่อมได้ทุกเมนูเลยนะจ๊ะทุกคน
ใช่ครับ งั้นเนื่องจากตอนนี้เราทำน้ำยำเรียบร้อยแล้วเรามาทำยำกันต่อเลยดีกว่าครับเชฟคุณลูกค้าหมึกไข่
น้องเรียกว่าน้อง
หมึกไข่หมึกไข่
น้องหมึกไข่
มึงใส่หมดเลยเหรอ
โอ้ย มี beauty
ใส่หมดเลย
เต้มันจะไม่พอมึงก็ไปเชื่อ
blogger
ไข่ปลาเรียวเซียวคุณแม่เอาเยอะไหมครับไข่ปลาเรียวเซียว
เขา
ครึ่งเดียว
ครึ่งเดียว
พอแล้ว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 
ทีอย่างงี้ฟัง
ไข่แดงเค็ม
3 เม็ด3 เม็ด3 เม็ดพอแล้ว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 
ก็คือมันชอบกินปลาหมึกใช่ไหมมันเลยใส่ปลาหมึกไป
ไข่ปู
ทัพพีหนึ่งทัพพีหนึ่ง พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อาจจะพอแล้ว
กระเทียม
ลูกก็เป็นอย่างนี้ตลอด พอแล้วพอแล้วว้าย
ว้าย
พอแล้วอ๋อ
นี่รสชาติใครอ่ะ
หอม
อุ้ยอย่าเขิน
ช่างเล่นนะหัวไวนะ
ไม่ได้หอมมือหอมแดง
ไม่ใช่หอมแกหอมแดง
ผักชีฝรั่ง
ฝาด่างนะ
หมากม่วง
ผักม่วงนี่ใส่ได้หมดเลยเพราะมัน
หมากม่วง
อย่าใส่หมดอย่าใส่หมด
เป็นเนื้อ
หอม
อุ้ยอีกแล้ว
ผักชี
เอา
ไว้เลย
นี่ตกลงอีเต้มันทำอาหารเป็นปะ
อุ้ยแต่ออกมามันน่ากินอยู่นะ
เพราะอายิโนโมโตะแน่นอนเลย
ใส่ครบยังคะ
ครบแล้วครับแป๊บนึงนะครับรอคลุกก่อนนะครับคุณลูกค้าคุณแม่ชอบไหมครับข้าวโพดเอาไหม
ชอบค่ะ
เอาชอบเหรองั้นไม่เอา
หนูอยากคลุกแรงมะม่วงมันจะช้ำ
เอ้าพอแล้วค่ะ
พอแล้ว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 
มาได้แล้วล่ะลองชิมดู อร่อยแล้วกลมกล่อมแล้วพร้อมเสิร์ฟเราเสิร์ฟแบบเป็น portion เล็กๆนะครับเอาขอชามคุณผู้หญิงนะครับ
นี่ค่ะ
นี่ต้องตักใส่ช้อน
เป็นแบบ chef's table
อ่ะพอแล้ว
คือยำกะละมังหนึ่งอะแต่ว่าเสิร์ฟแค่พี่เดียว ได้
ไม่ครบ
ถูกแค่นี้เอาแค่นี้
ขอบคุณแม่ชีครับ
ขาดข้าวโพด
ขาดข้าวโพดโอเค
สวยแล้วเห็นไหม
คุณนิวเอาผักชีไปโรยวางนิดนึงวางแปะไว้
ฉันเอง ขอร้องนี่แม่ฉัน
ห่วงเหรอ
แล้วก็เอามะม่วงคุณเอามะม่วงมาเนมในข้างๆนิดนึง
อย่าหาทำ
อย่าทำ
ลองชิมครับ เรียบร้อยครับนี่คือยำสี่ไข่สำหรับแม่ชิแล้วก็แม่ก๊อตครับ
หน้าตาน่ากินมากเสียดายไม่มีช้อนส้อมไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิมกันเลย
ทานหน่อยดีกว่า
เอง
ไม่ต้องแย่งกัน มี
แม่ชิอันนี้คืออะไรนะครับ
ไข่มุก ยำไข่มุกก็เป็นไข่เนาะ
แล้วคนทำทำไมไม่ชิมก่อน
อ่ะลองชิมให้ดูนะครับ
มันชอบกินปลาหมึก
อ๋อมีหน้าเลยใส่เยอะ
ใช่ แล้วอย่างอื่นเลยถามไงใส่เท่าไหร่ดี
อ๋อเต้ปลาหมึกใส่หมดเลย
อร่อย
อันนี้อะไรเนี่ยเนื้อปลาหมึก
นี่ก็รู้ดีเนาะจำได้แหละว่าเขาชอบกินอะไร
ชิมอร่อยอร่อยเลย
ให้แม่ก่อนดีกว่า
อร่อยค่ะกลมกล่อม
แม่ชิมทีนี้แม่ต้องชิมนี้แม่ชิมทีนี้
วุ่นวายเนาะเป็นกระจิ๋วเขาแบบว่าวุ่นวายอ่ะ
คิดว่าจะแย่กว่านี้ โชคดีได้อายิโนโตะช่วย
ดีกว่าที่คิดไหมดีกว่าที่คิดไหม
เดี๋ยวให้คิด
กลมเลยเหรอที่บ้านพี่ก๊อตมีอายิโนโมโตะติดครัวไว้ไหมครับ
มีแต่นาฬิกาค่ะติดครัวไว้
อะไรนั้นติดฝากำแพงครับ
มีอยู่แล้วอายิโนโมโตะต้องมีทุกบ้านอยู่แล้วเพราะมันเป็นตัวช่วยที่สำคัญหนูอาหารพวกรสมือแม่พวกอะไรต่างๆเนี่ยนะก็ได้อายิโนโมโตะมาช่วย
เขาก็ใส่กันทั้งนั้น
ใช่ใส่กันทั้งนั้นแหละบอก
feel ต้ม feel ยำ feel ผัดได้หมด
หนูมันต้องมีสักหนึ่งหยิบมือใดๆอย่างเงี้ยมันจะช่วยเพิ่มรสชาติ
ไม่แต่เขาบอกว่าใส่คนใส่ปริมาณที่พอเหมาะ
แล้วเขาก็จะมีเขียนอยู่แล้วไงข้างหลัง
ใช่
จะประมาณไหน
ทำอะไรเราจะทำอะไรเราก็ใส่
ปริมาณเท่าไหร่
แต่ถ้าเกิดเราทำเก่งอ่ะเราก็จะกะประมาณถูกไงต้องมาดูนี่
เชฟทานแล้วเป็นไงคะ
อร่อยครับกลมกล่อมเชียว
วันนี้ก็อิ่มอร่อยกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับต้องขอขอบคุณอายิโนโมโตะด้วยนะครับอร่อยตั้งแต่แรกที่ทำแค่มีติดครัวไว้ก็อร่อยกลมกล่อมได้ทุกเมนู
ครับผมและที่สำคัญเลยก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าของเรานะครับแม่ชีแล้วก็แม่กอนะครับที่มาชิมเมนูยำสี่ไข่ในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ไม่คิดตังค์เนาะวันนี้ chef's table ไม่คิดตังค์
ไม่คิด
ครั้งหน้ามาอีกไหม
จ้างมากินด้วยไม่ใช่คิดตังค์จ้างกินด้วย
จ้างมากิน
จ้างด้วย
อันนี้คือว่าจ้างมาทานข้าว
จ้างมาทานข้าวครับผมและที่สำคัญนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสถานที่สวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับที่ Lofter Central ชิดลมชั้น 7 ครับผม
ก็รายการกินกันกับเตนิวนะครับก็จะมีทุกๆ ครั้งทุกๆ special ที่มีลูกค้า เพราะถ้าเกิดอยากมีอีกเนี่ยก็ต้องมีลูกค้าเข้ามาอีก
วันนั้นก็คือว่าวันที่เตนิวมาประชุมกันโดยที่ไม่ได้นัดหมาย
มาครับบูชา
มาครับบูชา
บ้าไม่น่ากลัวขนาดนั้นหรอกแค่ว่าลูกค้าเข้าแล้ว
ขายได้แล้วขายได้แล้วเงี้ย
ฮะ ไม่ใช่ลูกค้าเข้ามาดูเอ้ยไม่น่าสนใจแล้วก็ออก แค่นี้เอง
เอาเข้าแล้วก็ไป
เข้าแล้ว
ก็เลยต้องจ้างลูกค้ามาเหมือนกัน
ก็เลยต้องจ้างลูกค้ามาเหมือนกันเนาะ
โอเค แล้ววันนี้นะครับเตนิวแล้วก็แม่ชีแม่กรนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่เมื่อชาติต้องการครับ
ตลกแม่ก๊อตอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณอายิโนโมโตะผงชูรสแท้ตราถ้วยแดง
น่ารักอะ
ซึ่งเขาใช้แมงกะพรุนอะไรไฟ
ดูหน้าดิดูหน้าดิ
แมงกะพรุนกล่องไหม
แมงกะพรุนพิษแมงกะพรุนพิษ
เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวสั่ง
แมงกะพรุนพิษ
แมงกะพรุนกล่องมันมีพิษ
ใครด้วยสุด
อีแต่ถามว่าแมงกะพรุนเขาใช้แมงกะพรุนอะไรแมงกะพรุนนุ่มแมงกะพรุนนี่แม่คุณรำคาญเพราะว่าแมงกะพรุนพิษ
แต่เขาเอาพิษออกแล้ว
อ๋อ กินได้กินได้ไม่ติด
แมงอะไม่พุนมึงอาจจะพุน
กินกันกับเตนิว Special
แต่ดูรู้เลยว่าเทปนี้เหนื่อยกันมากเหนื่อยกันทุกคนจนจีอย่างนี้ก็เหนื่อยเพราะว่าเหมือนกับว่าเพิ่งทำงานกันมาตอนบ่ายแล้วต้องมาถ่ายรายการนี้ต่อเลยมาทำสองรายการต่อในวันเดียวอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบน่าจะแน่น แต่น่ารักดีนะตลกอะเขารู้สึกคือแบบไม่เห็นรายการนี้นานแล้วไงกินกันเตนิวพอสองคนนี้ก็มาอยู่ด้วยกันก็ยังตลกเหมือนเดิมค่ะน่ารักนะขนาด energy น้อยๆนะแต่รู้สึกว่าก็ยัง entertain เราได้เนาะแล้วก็มีความน่ารักอยู่ ยิ่งแบบรู้สึกว่ามีความใส่ใจกันมากขึ้นเป็นพิเศษด้วยนะโอ้เดี๋ยวนี้ก็แบบว่าโอ้ ไม่อยากจะพูด ดูแลดีชอบคนที่แบบว่าอ๋อเดี๋ยวน้องไม่กินนะน้องไม่กินเผ็ดอะไรอย่างงี้ หลาย moment เนี่ยเห็นเนี่ย cap มาได้หลาย moment เลยเนี่ยจริงๆถ้าจะ cap เนี่ย cap ได้เลยเนี่ยแต่ละคนเนี่ยคือแต่ที่แน่ๆคือจะ cap moment ไหนรู้สึกว่าทุกๆอัน น้องนิวน่ารักอ่ะ คือนิวอ่ะเหมือนกับน่ารักขึ้นแบบเป็นอีกหลายเท่าเลยอ่ะแต่เดิมก็น่ารักอยู่แล้วตอนนี้มันน่ารักขึ้นไปอีกอ่ะคือไม่รู้เป็นอะไรอ่ะไม่รู้เขาเดี๋ยวนี้แบบพูดไม่ถูกอ่ะหน้าตาแบบจะมุจะมิมากเลยอ่ะน่ารักจริงๆอ่ะก็ถือว่าสนุกสนานนะครับคู่นี้คือมาดูเราไม่ได้มาดูอะไรหรอกไม่ได้ดูเอาน่ารักเราดูตีกันนะครับว่าเขาจะตีกันเรื่องอะไรนะครับสองคนนี้ <laughs> อ่ะโอเค วันนี้กินกันกับเตนิวนะครับ special ของอายิโนะโมะโต๊ะนะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่แบบว่าเข้ามาติดตาม reaction กันนะครับผมก็ฝากไว้กับช่อง ATH Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้ากับคอนเทนต์อื่นๆต่อไปนะครับของกินกันกับเตนิวหรือว่าคอนเทนต์อื่นของเตและนิวนะครับในอนาคตก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย